คิดว่าพี่รุธใจดีกับแกแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่เขาใจดีกับแก คอยดูแลแก ทำให้แกสุขภาพดี เพราะว่าอะไร เขาจะเอาไขกระดูกมาให้ฉันยังไงล่ะ
ฝันไปเถอะ
อ๋อเหรอ แกกล้าขัดคำสั่งพี่รุธเหรอ สงสัยไม่อยากเจอหน้ายายแล้วมั้ง เขายังบอกฉันอีกนะ ว่าเขาจะไม่ให้แกดมยาสลบ แกจะได้ทรมานไง เป็นไง ฟังแล้วอยากตายมากไหม
ฉันไม่กลัวหรอก ถ้าฉันตายก่อนนะ ฉันจะลากแกให้ตายตามไปด้วย ไปยืนรับกรรมอยู่ที่นรกจากลูกชายของฉันไง
แหมเดี๋ยวนี้ปากคอล้อร้ายนะ เดี๋ยวฉันก็สั่งให้พี่รุธไล่ออกไปเลยดิ
คิดว่าฉันอยากอยู่นักเหรอ เธออยากเป็นคุณนายบ้านนั้นนี่ ก็เอาไปเลยสิ แต่มาคิดดู เธอก็น่าสงสารเหมือนกันนะ แย่งผัวคนอื่น แย่งสมบัติของคนอื่น เหมือนแม่เธอไม่มีผิดเลย
นี่แกด่าใครฮะ
ก็ด่าแกไง แล้วก็ด่าแม่ของแกด้วย อีลูกเมียน้อย ถ้าแกแตะต้องตัวฉัน ฉันจะฆ่าแกให้เป็นเส้นวิญญาณลูกของฉัน
ไอ้ลูกไม่มีพ่อที่เท่ากระดูกปลิวน่ะเหรอ เอาสิฆ่าฉันเลย